สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำต้มยำไข่นะครับ เห็ดเข็มนะครับ นี่ก็ที่จะทำนะครับ นี่ไข่นะครับ สี่ฟองนะครับ เสร็จแล้วผักนะครับ นี่ใบมะกรูดนะครับ สิบอันนะครับ นี่ก็ข่านะครับ นี่ตะไคร้นะครับ สี่อันนะครับ นี่ก็มะนาวหนึ่งลูกนะครับ เสร็จแล้วน้ำตาลหนึ่งช้อนนะครับ หอมแดงหนึ่งลูกนะครับ นี่ก็พริกนะครับ แปดเม็ดนะครับ นี่ก็พริกแห้งนะครับ ที่เราทอดไว้นะครับ น้ำปลานะครับ หนึ่งช้อนนะครับ ซอสปรุงอาหารสามช้อนนะครับ เสร็จแล้วไอเห็ดนะครับ เห็ดทองนะครับ สองนะครับ สอง สองร้อยกรัมนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตอกไข่นะครับ ตอกไข่เสร็จเรามาใส่ซอสปรุงอาหารนะครับ แล้วก็เขย่านะครับ ตีไข่ให้ละเอียดนะครับ หลังจากนั้นมาเติมน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วเทไข่นะครับ บนกระทะนะครับ ทอดให้สุกนะครับ นี่ก็สุกแล้วนะครับ เสร็จแล้วเทน้ำลงไปนะครับ ข่าใส่ข่านะครับ ตะไคร้นะครับ สามนาทีนะครับ เสร็จแล้วใส่หอมแดงนะครับ หลังจากนั้นมาใส่เกลือน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็เห็ดนะครับ สามนาทีนะครับ นี่ก็เรามาใส่นะครับ ใบมะกรูดนะครับ ไข่นะครับ แล้วก็ ใส่ลงไปนะครับ เราไม่คนนะครับ ให้ ใส่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็คนหน่อยนะครับ พริกนะครับ พริกแห้งนะครับ สามนาทีนะครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งนะครับ มันก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ไข่ต้มนะครับ เห็ดทองนะครับ ลองทำดูนะครับ อร่อยนะครับ ง่ายๆนะครับ